ถึงกับอุทานว่าอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
คือจะว่าไม่ได้ยินก็ไม่น่าใช่เห็นไหมมีเบรกด้วยเห็นไหม
นี่ๆโอ้ย
โอ้ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณสัก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะคุณนครินทร์เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยหมดสติก็เลยพยายามที่จะเดินทางไปบนเส้นทางถนนแพร่กษาปรากฏว่าถึงโค้งโรงแก้วถนนแพร่กษารถเก๋งคันนี้ขับขวางอยู่ช่องขวาเขาจะหลบซ้ายแล้วแต่เขาหลบไม่ได้มันมีมอเตอร์ไซค์ไงแล้วเขาก็เลยไม่อยากจะเบี่ยงเพราะเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุแต่รถเก๋งไม่ยอมหลบไม่ยอมเบี่ยงใดๆขวางไปจนถึงซอยเจ็ดแพร่กษาไกลนะบีบแตรส่งสัญญาณฉุกเฉิน บอกลำโพงก็ไม่หลบบางครั้งเบรกเป็นระยะระยะนี่จนตัวเขาอะต้องหลบเอง
จริงๆนะฮะมีรายงานเข้ามาแต่รอการยืนยันนะเห็นว่าคนป่วยที่หมดสติเนี่ย เสียชีวิต
อืม
มีรายงานเข้ามานะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นแต่ว่า กล้องหน้ารถแล้วก็คลิปตัวนี้มันส่งถึงมือตำรวจคือถ้าออกทีวีเนี่ยเราต้องเบลอไม่งั้นเดี๋ยวโดนหาว่าหมิ่นประมาทอีกแต่ตำรวจมีหลักฐานแล้วก็ไปไล่ดูรถคันนี้ตามทะเบียน
ค่ะ
สุดท้ายไปถึงที่บ้านเลยแล้วได้กล้องวงจรปิดมาด้วยวินาทีที่รถเก๋งคันนี้ ขับออกจากที่จอดรถที่บ้านสรุปคนขับเป็นผู้หญิง
พี่อะทราบดีว่าพี่อะทำผิดกฎในแง่ที่ว่าพี่ไปกีดขวางรถฉุกเฉินนะคะโดยที่พี่ก็รู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็ พี่ก็จะปรับปรุงในการ ขับขี่ครั้งถัดไปนะคะต้องขอโทษด้วยที่ทำให้เกิดเรื่องที่แบบ ไม่มันน่าเศร้าใจขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนแบบก็เสียใจอะค่ะที่ทำให้ทางน้องปฏิบัติงาน ล่าช้าเป็นเหตุให้แบบว่าคนคนเจ็บเนาะแทนที่เขาจะแบบว่าอาจจะแบบว่า เออถึงมือหมอเร็ว พี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไปขัดขวางกระบวนการของน้องพี่ต้องขอตกใจอะค่ะไม่คิดว่าเออเราอะจะทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราอาจจะคิดน้อยไปหน่อยเพราะว่า ถามว่าเราได้ยินเสียงรถไหมเราได้ยินสัญญาณเสียงแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเออขับอยู่ตรงไหนเราก็ยังมองไปข้างๆนะคะว่าแบบเออเป็นเลนทางขวาหรือเปล่าหรือว่าแบบเอ๊ะแต่พอมองไปทางซ้ายมันก็ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดคิดน้อยไปหน่อยเพราะว่ารถข้างหน้าเราอ่ะมันก็ขับติดกับเราเหมือนกันรถคันที่อยู่ใช่ค่ะใช่
ถูกไหม หนูไม่ไม่ได้มีเจตนาจะขวางอะไร
ไม่ไม่เลยไม่ค่ะขอโทษสังคมนะคะที่แบบเราอาจจะ
อืมเขาถึงปฏิบัติกันเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะ
อ๋อ อืม
ว่า ถ้าเกิดมีรถฉุกเฉินมาส่วนใหญ่
ครับ
จะค่อยๆตบซ้ายกันแล้วทุกคันก็จะพอทราบเอาจริงๆเราอยู่บนท้องถนนเดี๋ยวนี้ก็จะเจอนะถ้ามีรถไซเรนมาข้างหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะตบซ้ายทั้งนั้นแหละเพื่อเปิดทาง
อืม อืม ก็
ยิ่งถ้ามีผู้ป่วยเนี่ยเขาไม่สามารถจะปาดซ้ายปาดขวาได้หรอกรถพยาบาลอ่ะ
ใช่ เพราะคนป่วยนี่คือจะให้ขับเบี่ยงหลบไปเดี๋ยวไม่ได้
ไม่ได้เนื่องจากบางทีมันมีเครื่องยังชีพอยู่มันอันตรายที่สำคัญมากที่สุดมันไม่ใช่แค่ปรับห้าร้อยบาทคุณผู้ชมคะหากผู้ป่วยที่อยู่ในรถถึงแก่ชีวิต
ใช่ โอ้
อาจจะมีความผิดกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าหนึ่งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน บาท
โอ้
แม้เบื้องต้นตอนนี้ยังตรวจสอบว่าผู้ป่วยเป็นอะไรไหมเป็นมากน้อยขนาดไหน
อ๋อ ครับ
ถ้าขวางรถพยาบาลเฉยๆไม่มีผู้ป่วยก็ห้าร้อยจริงแหละ
ห้าร้อย
แต่เราไม่รู้หรอกว่าวินาทีชีวิตที่ไปถึงช้ามันจะส่งผลต่อลมหายใจของพวกเขาแค่ไหน
แต่งงว่าที่เขาบอกว่าก็เห็นแล้วก็ได้ยินเสียง
อืม
แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างหลังตรงไหน เอ๊ะหรือว่ารถยี่ห้อนี้เขาไม่มีกระจกมองหลังเหรอ
เขามีแต่เขาบอกว่าให้เหมือนแบบก็น่าจะ หลบไปเองได้อะซึ่งโดยหลักการรถพยาบาลเขาหลบไม่ได้
เออ ก็บางทีตรรกะเราก็แปลกๆ
อืม